อีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆครับผมในการเก็บน้ำมะนาวนะครับคั้นน้ำมะนาวแล้วทำยังไงให้เก็บได้นานเป็นเดือนมาดูครับผมว่าทำยังไงครับอย่างแรกครับผมล้างมะนาวก่อนครับผม ใส่น้ำใสเลยครับ เราจะคั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเอามะนาวที่สะอาดแล้วนะครับผม ล้างก่อนงั้นเดี๋ยวจะมีฝุ่นมีอะไรเกาะนะครับ ล้างสักสองสามน้ำครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วแล้วก็มาหั่นมะนาวครับหั่นเป็นครึ่งหนึ่งนะครับผม นี่แบบนี้นะครับหั่นให้หมดเลยนะครับหลังจากหั่นแล้วก็เอามะนาวครับใส่เข้าไปครับโดยการคว่ำลูกมะนาวครับ นี่ใส่ที่คั้นมะนาวนะครับผม โอ้โหลูกมะนาวใหญ่มากแล้วก็คั้นครับ บีบครับเออ
อ๋อขาดไป
เราใช้กระชอนเพื่อว่าเราจะกรองเอาเฉพาะน้ำครับไม่เอาเปลือกเออไม่เอาเม็ดไม่เอา ไม่เอาไอ้เนื้อเขานะครับผมเอาแค่น้ำอย่างเดียว โอเคครับผมตอนนี้ก็คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมมันจะมี เนื้อมะนาวแล้วก็เม็ดมะนาวแบบเนี้ยเราต้องกรองนะไม่งั้นถ้าไม่กรองมันก็ลงไปด้วยนะครับผมมันทำให้รสชาติของมะนาว มีรสชาติขมนะครับ หลังจากขั้นตอนทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผมวิธีต่อไปก็คือใส่เกลือครับใส่แค่ปลายช้อนปลายช้อนชาประมาณนี้นะครับผม ก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็คน ให้น้ำมะนาวเกลือเข้ากันนะครับ อย่าลืมถ้ามีถุงซิปให้ใส่ถุงซิปนะครับจะดีมากถ้ามีถุงซิปแต่ถ้าไม่มีถุงซิปก็ใส่ขวดแบบนี้ครับผมแล้วก็เทเข้าไป เต็มแล้วนะครับก็ปิดฝาหลังจากนี้นะครับผม ทุกคนก็เอาไปแช่ตู้เย็นแต่ว่าแช่ช่องทั่วไปไม่ได้ต้องแช่ช่องฟิตเท่านั้นนะครับผม นะฮะแช่ช่องทั่วไปไม่ได้นะย้ำนะครับต้องแช่ช่องฟิตเท่านั้นนะครับผมสามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะครับผม ถ้ามีรสชาติที่แบบ แปลกอันนี้ไปคือห้ามใช้นะครับผมเนาะอืมโอเค เอาวิธีนี้ไปลองดูครับผมแล้วจะเก็บน้ำมะนาวไว้ได้นานขึ้นนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสาระดีๆยังมีเยอะครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ